ทำไมจึงต้องเปลี่ยนนามสกุลนะครับ ก็มีหลายคนหลายความเห็นนะครับ อาบอกว่าทำไมต้องเปลี่ยนนามสกุล ก็มีเหตุผลอย่างนี้ครับ คือปกติแล้วเนี่ย อาจารย์จะวิเคราะห์ชื่อนามสกุลก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เหมือนกับถ้าไปหาหมอเนี่ยก็จะมีการตรวจเบื้องต้นนะครับ หรือตรวจโรคก่อนนะครับ เมื่อตรวจแล้วไม่ดีก็จะแนะนำนะครับ แนะนำว่าควรจะทำอย่างไร ควรจะแก้ไขอย่างไรนะครับ ในกรณีที่ชื่อไม่ดีนะครับ แต่นามสกุลยังดีอยู่ หรือไม่เสียมากนะครับ ก็จะแนะนำให้เปลี่ยนชื่ออย่างเดียวนะครับ ซึ่งหลายคนก็บอกว่าชื่อเดิมพ่อแม่ตั้งให้นั้นนะครับ ถือว่าดีแล้วเป็นมงคลแล้ว อันนั้นคือท่านพูดโดยที่ยังไม่ได้ฟังเหตุฟังผลนะครับ เพราะว่าอาจารย์จะต้องวิเคราะห์ดูก่อน ไม่ใช่ว่าจะต้องเปลี่ยนทุกคนนะครับ ถ้าดีแล้วก็จะบอกว่าดีนะครับ ในกรณีนามสกุล อันนี้จะเอาไว้เป็นเป็นข้อมูลที่จะต้องเปลี่ยนแปลงท้ายสุดนะครับ คือถ้าสามารถแก้ไขได้ก็จะปรับแก้ให้นะครับ และบางครั้งการเปลี่ยนนามสกุลนั้นนะครับ ก็จะคงนามสกุลเดิมเอาไว้บ้าง เผื่อเป็นตัวเลือกนะครับ เช่นเติมคำเข้าไปหรือเพิ่มคำต่อท้ายนะครับ เพื่ออาจจะให้คงนามสกุลไว้นะครับ ซึ่งนามสกุลที่จะต้องแก้ไขโดยการเปลี่ยนใหม่หรือทิ้งเลยนั้นก็มีสองประเภทนะครับ ก็คือหนึ่งนามสกุลที่ถอดรหัสออกมาแล้วได้เป็นรหัสเลขผลรวมเป็นเลขเจ็ดนะครับ เช่นเลขเจ็ด เลขสิบหก ยี่สิบห้า ห้าสิบสอง สามสิบสี่ สี่สิบสาม สิบหก หกสิบเอ็ด ก็จะทำการเปลี่ยน และก็มีอีกเลขหนึ่งก็คือที่รวมกันได้เลขสิบเอ็ดนะครับ เช่นเลขสิบเอ็ด เลขยี่สิบเก้า เลขสามสิบแปด สี่สิบเจ็ด ห้าสิบหก นี่ครับคือนามสกุลที่ต้องแก้ไข นอกนั้นก็จะไม่รบกวนท่านครับ ขอฝากไว้